Getting freaky on a Friday night yet.
เอ้ เฮ้ยโยฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE กันอีกแล้วนะครับผมอยู่ผมมาเหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่ใน Friday Night Funkin' vs ACE Mod นะครับผมก็ mod นี้เนาะมีน้องๆขอมากันเยอะมากเลยนะ ก็นานแล้วเนาะก็ขออภัยแล้วกันเนาะในช่วงหลายๆวันที่ผ่านมานี้ผมไม่ได้ลงคลิปหรือทำ mod อะไรต่อเลยเพราะเนื่องจากว่าร่างกายผมไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยไหวเท่าไหร่เนาะทีนี้ผมก็ไปพักร่างกายมาก็ดีขึ้นมาแล้วนิดนึง โอเคนะครับผม versus Ace นะครับผมหรืออีกชื่อหนึ่งคือ versus KAMEX นั่นเองนะครับผมก็เขาก็เป็นศิลปินที่ผมชอบเนาะ ผมเช็คอะไรนิดหน่อยนะ โอเคแค่นี้ได้มั้ง โอเคครับผม Story Mode ครับผม โอเค Week A ครับผมเพลงมี3เพลงด้วยกันเนาะ Concrete Jungle North Easter เอ้ย North Easter แล้วก็ Sub Zero ครับผมไปเริ่มกันเลย เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเริ่ม normal เหรออ๋อ fuck เดี๋ยวออกก่อน โอเคไป hard เนาะ ปีบ อ๋อโอ้สวัสดี ฉันชื่อเอส นายเป็นไงบ้าง สวัสดี แมนฮัตตันงั้นเหรอ มีเดี๋ยวจะมีรถบัสพานายไปที่นั่นเองแหละแต่ รถคันต่อไปไม่ได้มาในเร็วๆนี้หรอกนะ อีโบ โอ้อยากจะแรปฆ่าเวลางั้นเหรอได้สิ เนื้อเรื่องง่ายเด
3, 2, 1, go!
มาครับผม Kamex ถ้าตอนนั้นผมจำไม่ผิด mod ที่ผมเคยเล่นกับคุณ Kamex ไปของคุณ Kamex ไปเป็น Kamex วิตตี้ปะ แล้วผมเคยฟังเฮียแกตอนที่แกเอามาไอ้นี่ละ อะไรนะ เอา ที่แก collab กับRetrospector เออน่ะเออใช่ใช่ ตอนนั้นคือแก collab เพลง Stress ปะ เออใช่ อ๋อ มีหิมะตกด้วย อ๋อ โอ้ background มี Retrospector ด้วยฮะสองคนนี้เขาดูเหมือนจะเป็นเพื่อนซีกันนะเนี่ย ด้านขวานั่น Static ใช่ปะ ผมยังไม่เคยเล่น mod เขาหรอกนะ แต่ผมรู้จักตัวละครเขาอยู่ อ๋อ Damn Damn เพลง เฮ้ยผมชอบเพลงมากเลยเนี่ย อ๋อ โอ้ โอ้ ว้าวโน้ตสนุกมากเลยเนี่ย ผมชอบเสียง Kamex ด้วยแหละเสียง Kamex ดูหล่อมากเลยอะ เออจริงๆนะเสียง Kamex ดูหล่อมากเลยผมชอบมากเลย จริงๆมันเขาชื่อเอสแหละแต่ผมเรียกเขาว่า Kamex เพราะผมติดชื่อจากช่อง YouTube เข้ามา โอ้น่ายอดเยี่ยมไปเลยอ่ะเสียงของนาย นี่มัน เข้ากับเสียงของฉันได้ดีจนจบเพลงเลยนั่นน่ะ ปีบ โอ้นาย สนใจอีกสักเพลงไหมล่ะ เอาดิ มา
3, 2, 1, go!
Dialogue ไม่เข้า dialogue เข้าใจไม่ยากนะจริงๆผมชอบนะ โอ้ โอ้ โอ้โน้ตแข็งเหรอไมค์เป็นไมค์เป็นไมค์โน้ตอีกแล้วโอเค แต่ผมชอบตรงที่ว่ามันไม่กดแล้วเราตายทันทีแล้วมันแข็งโน้ตเราทำให้เรากดไม่ได้อะ เฮ้ยผมชอบนะ mechanic ใหม่ อย่างนั้นมันกดแล้วไม่ตาย มันเจ๋งดี มันเจ๋งดีผมชอบมากมันดูแบบมีความคิดสร้างสรรค์น่ะ อ๋อฮะ อ๋อฮะ อ๋อ อ๋อฮะ เปปปี้เปปปี้ อ๋อ Damn โอเค อ๋อ โอเค อ๋อ โอเคผมชอบเพลงนะโอ้พายุเข้าครับผม ผมชอบมากเลยนะเพลงชิลดิชิลดิ ขออภัยแล้วกันถ้าผมไม่ได้ entertain อะไรมากเนาะคือผมยังไม่หายจากการป่วยแล้วผมยังรู้สึกเหนื่อยๆไม่รู้ พระเจ้าช่วยนายนี่เก่งจริงๆเลยเนี่ย อีโบบะ โอเคโอเค พวกเราจะต้องร้องอีกสักเพลงนะนี่มันจะสนุกมากแน่เลยอ่ะ
3, 2, 1, go!
โอเค มาฮะ Sub Zero เนาะ โอ้ ผมชอบท่อนเปิดนะ ทำไม scroll speed มันช้ากว่าเพลงก่อนหน้านี้อีกเนี่ย อ๋อ โอเคแล้วใครมาเล่นกันตอนนี้เอ้ยเจ๋งเจ๋งผมชอบ mechanic ไหมนี้มากเลย โอ้ยแหลกแฮะ เป็นเพราะผมเปิด Visual Effect แน่เลย อ๋อ อ๋อ Damn เพลงเพราะมากเลยผมชอบมากเลย ไมโนเยอะมากเลย อ๋อ yeah โอเค โอเค เฮ้ยเจ๋งนะเนี่ยผมชอบมากเลย โอ้เพื่อนฉันรู้สึก สนุกมากเลยฉันคิดว่าโอ้ครับ <laughs> ขอโทษทีเกี่ยวกับเรื่องพายุนะมันก็เกิดอย่างนี้บ่อยแหละเพราะเวลาฉันตื่นเต้นมากๆอ่ะ หืม โอ้ดูเหมือน รถบัสจะมาแล้วนะ ขอบคุณที่ใช้เวลาร่วมกับฉันนะพวกเธอสองคน ฉันหวังว่าพวกเราจะได้ทำแบบนี้อีกครั้งหน้านะ โอเค โอ้ shit ผมชอบนะเนี่ยผมชอบภาพจบนี้มากเลย โอเค มีเพลงในฟรีเพย์ไหมเอ่ย มีด้วย โอเค hard เนาะ Force Bite โอเค bye มาครับผม เพลงสุดท้ายของวันนี้ โอ้ชิต ไม่เห็นบอกเลยว่าผมจะเริ่มก่อนผมก็ไม่ได้เตรียมตัวให้พร้อมเลยซ้ำ โอเค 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 โอ้ชิตผมเคยกดโน้ตแข็งมากเลย โอ้ โอเค Damn เอาว่ะ ผมชอบมอดนี้มากเลยนะเนี่ยจริงๆ อ๋อ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมเล่นในความแหลกขนาดนี้ได้ไงนะแต่ก็นั่นแหละ อ๋อ อ๋อ Damn เฮ้ยผมชอบเพลงนี้มากเลยนะเนี่ย อ๋อ Damn อ๋อ อ๋อ โอ้มันมาก โอ้ อ๋อ โอเคจัดมาครับ KAMEX โอ้ยเร่งความเร็วตอนที่ผมไม่ตั้งตัวเฉยเลย เจ๋งดีนะผมชอบตรงที่ลดความเร็วหรือเพิ่มความเร็วเนี่ยแหละ โอเค อ๋อ โอเค โอเค ผมชอบวันนี้มากเลยนะผมชอบวันนี้มากเลยนะ โอเค น่าจะเป็นทั้งหมดของ mod ในวันนี้เนาะ เป็นไงบ้างผมทุกคน โอเค เรามาสรุปท้ายคลิปกันก่อนเนาะ โอเค ก็ mod นี้นะครับผมทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากเลยเนาะ ไม่ว่าจะในเรื่องต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเพลง sprite ในเรื่องไม่ได้มีอะไรมาก ตอนนั้นไม่ต้องใส่ใจหรอกครับผม โอเคเนาะ แต่ส่วนตัวผมให้คะแนน mod นี้อยู่ที่ 9 เลยนะ 9 เต็ม 10 เลยนะ ถือว่าเยอะมากเลยนะ โอเค ก็นั่นแหละครับผม น่าจะเป็นทั้งหมดใน mod ในวันนี้ที่เราจะเล่นกันนะครับผม โอเค เพราะฉะนั้นผมขอตัวลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผม สวัสดีครับ
Getting freaky on a Friday night, yeah.